Живи, город мой,
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เหมียวจะพามาเที่ยววลาดิเมียร์ อดีตเมืองหลวงเก่ารัสเซีย อีกทั้งยังเป็นเมืองเด่นอันดับต้นๆเมืองหนึ่งของเส้นทางท่องเที่ยวที่รู้จักกันในนาม วงแหวนทองคำแห่งรัสเซีย
На реке впредь растут города. Здесь красивые
เหมียวจะพาไปเดินเล่นชมเมืองและเรียนรู้ประวัติศาสตร์จากพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งในฤดูร้อนกันค่ะ
Зажигаются свечи, как в сказке. Князь Владимир на горке, в ногах стремена.
Всем привет สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเหมียวก็อยู่ที่วลาดิเมียร์ค่ะ และเดี๋ยววันนี้นะคะเหมียวก็จะพาทุกคนไปเที่ยววลาดิเมียร์ไปพร้อมๆกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ วลาดิเมียร์ห่างจาก moscow ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ซึ่งเพื่อนๆสามารถนั่งรถไฟจาก moscow โดยใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ ก็สถานที่แรกที่เราจะมานะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นสถานีรถไฟที่ออกกันมาเมื่อกี้แล้วก็กำลังจะเดินขึ้นไปค่ะ ก็ถ้าเกิดมาจากสถานีรถไฟเนี่ยก็เดินเลี้ยวซ้ายมาค่ะ ตรงนั้นก็คือสถานีรถไฟแล้วก็สถานีรถบัสที่เราเดินขึ้นกันมาตรงทางตรงนั้นค่ะเมื่อกี้แล้วก็เดินลัดเลาะมาเรื่อยๆ วลาดิเมียร์เป็นหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่สุดในรัสเซีย ก่อตั้งขึ้นในปีคศเก้าร้อยเก้าสิบ โดยเจ้าชายวลาดิเมียร์ สเวียโตสลาวิช หรือวลาดิเมียร์ the Great ต่อมาประมาณปีคศหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด เจ้าชายวลาดิเมียร์มานามาคได้ก่อตั้งป้อมปราการที่นี่และนับได้ว่าช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเวลาที่วลาดิเมียร์เจริญรุ่งเรืองมากในอดีต เป็นหนึ่งใน list ของ UNESCO แล้วก็สร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อศตวรรษที่ สิบสอง เลยค่ะ มหาวิหารดิมิเตรียฟสกีเป็นหนึ่งในอนุสรณ์สถานที่โดดเด่นที่สุดในยุคกลางของรัสเซีย มหาวิหารแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปลายศตวรรษที่ สิบสอง ตามคำสั่งของเซียววลดที่สาม สิ่งที่โดดเด่นของมหาวิหารแห่งนี้คือมีการแกะสลักและตกแต่งด้วยแผ่นหินหลายร้อยแผ่นบริเวณภายนอกของมหาวิหาร ก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากจะเดินเที่ยวตามรอยของพวกเราเนี่ย เดี๋ยวเหมียวจะใส่รายละเอียดแบบใส่ลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะว่าไปยังไงค่ะเดี๋ยวเราก็จะเดินกันไปต่อตรงนู้นนะคะ สถานที่ต่อไปคือวิหารอัสสัมชัญ เราสามารถมองเห็นวิหารสีขาวโดมทองมาตั้งแต่อยู่บนรถไฟ ทำให้รู้ว่าตอนนี้เราถึงวลาดิเมียร์แล้ว วิหารแห่งนี้เป็นหนึ่งในวิหารที่เก่าแก่ของรัสเซีย สร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ โดยเจ้าชายแอนเดรีย บอกอลูบสกี วลาดิเมียร์มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์รัสเซีย โดยในศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสี่ เมืองนี้เป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรม ศาสนา และการเมืองของประเทศ อีกทั้งยังมีการสร้างโบสถ์อันงดงามหลายแห่งที่นี่
А в торговых рядах поутру
เมืองนี้ผู้คนรักในบ้านเกิดของตัวเองมากๆ โดยเฉพาะคุณลุงวลาดิเมียร์
украшают Россию талантов и веселые песни поют.
ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีหรือฤดูอะไรก็จะเห็นคุณลุงยืนดีดบายานและร้องเพลงเกี่ยวกับบ้านเกิดของเขาอยู่ตรงนี้เสมอ สีหน้าและแววตาของคุณลุงเต็มไปด้วยความสุขและความภาคภูมิใจที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านบทเพลงให้คนที่ผ่านมาได้ฟัง
Вместе с вами, дорогие мои земляки. Эта песня для вас и потомков. Сочинил я сегодня стихи, и сейчас их пою вам негромко. Здесь родился, учился, живу. И любовь свою первую встретил. Лучше города я никогда не найду на всей нашей огромной планете. А время бежит, и Клязьма течет, вот она перед нами, разливается в пойме весной. Живи счастливо, долго, во все времена. Тебе песня, мой город родной. Подарок землякам и гостям.
ต่อไปเหมี่ยวจะพามาเดินเล่นที่ถนนคนเดินเกียอร์เกียฟสกายาถนนเส้นนี้มีของที่ระลึกขายและมีรูปปั้นมากมายให้แวะถ่ายรูป เดี๋ยวเราจะพยายามที่จะทำแล้วก็เพื่อที่จะให้น้ำ และที่เป็นขวัญใจนักท่องเที่ยวที่สุดก็คงจะเป็นพนักงานดับเพลิงคนนี้ ใครที่ผ่านมาทางนี้ก็ต้องหยุดแวะกันค่ะ ซึ่งเหมียวและอเล็กซ์ก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ
Забавно вообще. Давайте вас на видео сниму, хотите? Снимаем, спасибо.
Добро пожаловать в Таиланд. เมื่อกี้ไกด์ก็ถามว่ามาจากประเทศอะไร ทุกคนก็ดูตื่นเต้นกันใหญ่ที่มีคนไทยมาเที่ยวแล้วก็สนใจประวัติศาสตร์ของที่นี่ เหมียวเลยบอกพวกเขาไปว่ายินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยโปรดมาเที่ยวเมืองของฉันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูชัยนะคะ แต่ว่ากำลังก่อสร้างอยู่ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้โดยรวมก็ถือว่าประทับใจในเมืองวลาดิเมียร์มากๆ แล้วก็เป็นเมืองที่สวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ และวลาดิเมียร์เป็นเมืองที่สองของวงแหวนทองคำแห่งรัสเซียที่เหมียวมาเที่ยว ส่วนเมืองที่สามจะเป็นเมืองอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ปากกาปากกา